สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทู เค นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการจับเทพสไตล์ผมนะครับแล้วก็คลิปนี้ถ้าหากมีข้อมูลทางด้านใดผิดพลาดไปผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขั้นแรกที่เราต้องมีนะครับในการจับเทพในเทคนิคของผมนะครับสิ่งแรกที่เราต้องมีคือหนึ่ง Master Ball นะครับแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เขวี้ยงไปเลยครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย อ่ะเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะครับอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปผมไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนจริงๆแล้วนี่คือเทคนิคที่ผมใช้ในการจับเทพนะครับซึ่งโปเกมอนที่เราต้องมีตัวแรกเลยนะครับก็คือพาชิริสุนะครับซึ่งทำไมถึงต้องมีหรือว่าเราจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับที่มี move เป็นสามารถเรียน move ที่ชื่อว่า Super Fang ได้นะครับความสามารถของ Super Fang คืออะไรความสามารถของ Super Fang เนี่ยคือมันจะตีแล้วมันจะลดเลือด เอช พี ของศัตรูลงไปเรื่อยทีละครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งหมายความว่ามันจะตียังไงก็ได้นะครับตีเรื่อยๆไม่มีทางที่เราจะตีเทพตายแน่นอนเพราะว่าเลือดมันจะลดลงทีละครึ่งเดียวครึ่งเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งเป็น skill อะไรก็ได้นะครับที่ทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดชานะครับเอ้ยไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามนี่เทพเนี่ยติดชานะครับซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการให้เราเนี่ยจับง่ายขึ้นนะครับหรือว่า skill อะไรก็ได้นะครับที่มีผลทำให้ติดสถานะ effective นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงขั้นต่อไปนะครับสิ่งที่เราต้องต้องมีอันต่อไปคือนี่ครับสิ่งแรกที่ต้องมีคือ Quick Ball นะครับ Quick Ball เนี่ยความสามารถคือเพิ่มโอกาสจับในโปเกมอนใน turn แรกเนี่ยห้าเท่านะครับซึ่งยิ่ง turn น้อยโอกาสจับยิ่งเยอะนะครับ แล้วก็ Ultra Ball นะครับ Ultra Ball เนี่ยเพิ่มโอกาสในการจับโปเกมอนคูณสองนะครับในทุก turn นะครับไม่สนว่าจะเป็นอะไรนะครับก็คือเพิ่มคูณสอง basic basic นั่นแหละอันต่อไปคือ Timer Ball นะครับ Timer Ball เนี่ยเพิ่มโอกาสจับโปเกมอนเนี่ยตามช่วงเวลานะครับซึ่งเพิ่มสูงสุดคือสี่เท่านะครับ สี่เท่าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่สิบเอ็ด turn ขึ้นไปจะเป็นสี่เท่าพอดีนะครับก็คือยิ่งเราจับโปเกมอนนานไปเรื่อยๆนะครับเอ่อโอกาสจับของ Timer Ball ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นสูงสุดสี่เท่านะครับเต็มที่คือสี่เท่านะซึ่งที่ผมคำนวณดูแล้วก็ประมาณ turn ที่สิบเอ็ดขึ้นไปเราถึงจะใช้ Timer Ball นะครับแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงการการเกิดของกระดิ่งลูเกียแล้วก็โฮโอนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองจับให้ดูนะครับโดยที่เราจะไม่ใช้ Master Ball นะครับขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมขอลองเอ้ยสำหรับลูเกียเนี่ยเทคนิคของผมนะครับผมจะไม่ใช้เป็น Ultra Ball แล้วก็ Timer Ball นะครับแต่ผมจะใช้เป็น Heavy Ball นะครับซึ่งความสามารถของ Heavy Ball นะครับความสามารถของ Heavy Ball เนี่ยยิ่งโปเกมอนเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับก็จะเพิ่มโอกาสจับโปเกมอนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่เพิ่มโอกาสจับประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเออมันเพิ่มมันไม่ได้เพิ่มเป็นเท่าตัวครับมันเพิ่มเป็นค่าอะไรสักอย่างซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือค่าอะไรนะครับแล้วก็มันเหมือนกันหรือแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวก็ถ้าเพื่อนสงสัยก็ลองไปอ่านวิกิดูนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะมาลองเสกลูเกียแล้วก็ลองจับให้ดูนะครับว่าวิธีการจับของผมเนี่ยผมจับยังไงนะครับโดยที่ เราจับแบบไม่ใช้ Master Ball นะครับขั้นแรกนะครับให้เรา เอ้ย เดี๋ยวผมขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งไอเทมที่ผมใช้กับโปเกมอนที่เอาไว้จับเทพนะครับ คือพาชิริสุเนี่ย มี skill Super Fang เดี๋ยวผมจะทวนให้นะ ก็คือเราจะใช้โปเกมอนที่มี skill มูบิลิเอ้ย เป็น move Super Fang นะครับ แล้วก็ใช้อีก skill หนึ่งเป็น skill ชาก็ได้หรือ skill อะไรก็ได้นะครับที่ทำให้ติดสถานะนะครับ แล้วก็ไอเทมที่ผมสวมใส่เป็น leftover นะครับ ซึ่งจะเพิ่มเลือดโปเกมอนนิดนึงในแต่ละ turn นะครับ ซึ่งแบบเวลาผ่านไป turn หนึ่งปุ๊บโปเกมอนเลือดก็จะเด้งมานิดนึงนะครับ เอาไว้กันอ่าพาชิริสุผมตุยนะครับอ่าขั้นแรกนะครับก็ เสกอ่าเอ้ยไม่ใช่เสกขั้นแรกนะครับก็ spawn ลูเกียขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับให้ดูนะโอเค spawn ลูเกียนะครับขั้นแรกนะครับผมก็จะสู้เลย แล้วก็สิ่งแรกที่ผมใช้คือนัสโซนะครับเอ้ยไม่ดิใน turn แรกนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ Quick Ball จับเลยนะครับเพราะว่ายิ่งอยู่ที่ turn ที่หนึ่งเนี่ยโอกาสจับของ Quick Ball ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้นะครับก็ถ้าต่อไปที่ผมจะใช้เนี่ยคือเราจะเริ่มลดเลือดของลูเกียแล้วนะครับโดยเราจะใช้เป็น skill Super Fang นะครับซึ่ง skill Super Fang เนี่ยจะตีเข้าทีละครึ่งหนึ่งของเลือดของมันนะครับซึ่งไม่มีวันตายนะเห็นไหมเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวขั้นต่อไปเราตีอ่ะมันจะลดไปจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะลดของครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวลองดูนะนี่เห็นไหมมันจะตีลดทีละครึ่งทีละครึ่งเรื่อยๆนะครับซึ่งลูเกียไม่มีทางตุยแน่นอนนะครับหรือว่าโปเกมอนเทพเนี่ยไม่มีทางตายแน่นอนนะครับเราจะลดเลือดมันให้มากที่สุดนะครับเฮ้ยผมลืมเอาจริงนะครับเอ่อต้องพูดอีกก่อนก่อนอื่นนะครับขั้นแรกเนี่ยให้เราใช้นัตโซ่ก่อนนะครับหรือว่า skill ที่ทำให้ติดสถานะ effective นะครับซึ่งจะทำให้เพิ่มโอกาสจับมากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยมาใช้ Super Fang นะครับแต่ว่าผมกดผิดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีให้มันเลือดเหลือน้อยที่สุดเลยนะครับแล้วก็เรามาเริ่มจับกันเห็นไหมพาชิริสุผมอึดมากเลยนะเห็นปะเลือดมันแทบไม่ลดเลยเพราะว่าผมเอา leftover มานะครับทำให้เลือดเราเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่ทำให้โปเกมอนเราเนี่ยยืนได้นานขึ้นนะครับแล้วเราก็ หมดแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มาเริ่มจับกันเลยครับซึ่งเมื่อเลือดน้อยเนี่ยมันจะเพิ่มช่วยเพิ่มโอกาสจับโปเกมอนมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งติดสถานะเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการจับมากขึ้นนะครับประมาณนี้นะเลือดน้อยเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเออโปเกมอนมันอ่อนแอนะครับก็เลยทำให้เราเนี่ยจับง่ายขึ้นนะครับซึ่งหลักๆแล้วเราควรทำให้พวกโปเกมอนเนี่ยมันเลือดเหลือน้อยๆก่อนนะครับข้อหลักของไอตัวเนี้ยคือ skill Super Fang นะครับซึ่งไอ skill Super Fang เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะตีแล้วเทพตายแน่นอนนะครับมันก็เลยมีประโยชน์มากซึ่งบางทีเนี่ยเวลาเราใช้ตัวอื่นตีใช่ไหมแล้วแบบเราจะทำให้มันเลือดเหลือน้อยเนี่ยเวลาเราตีปุ๊บบางทีมันตายไปเลยนะครับมันแรงเกินอะไรเงี้ยมาครับแล้วก็ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะจับด้วย Heavy Ball เรื่อยๆนะครับสำหรับลูเกียนะเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาคลิปหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อทำให้คลิปไม่น่าเบื่อมากครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราจับได้กันเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็จับได้แล้วนะเห็นปะผมใช้ Heavy Ball จับล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้มันเลือดเหลือน้อยเห็นไหมวิธีการจับเทพเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับตัวต่อไปที่ผมจะจับให้ดูคือโฮโอนะครับซึ่งโฮโอเนี่ยผมจะใช้เทคนิคการจับแบบ basic เลยนะครับซึ่งเทคนิคการจับเนี้ยเอาไว้จับเทพได้ทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าผมจะมาจับโฮโอให้ดูนะเพราะว่าคลิปที่แล้วผมพูดถึงโฮโอใช่ไหม เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ โปเก spawn โฮโอ โอเคครับสำหรับโฮโอนะครับ เทคนิคที่ผมจับเดี๋ยวผมขอ heal โปเกมอนตัวเองก่อนนะโอเค heal แล้วก็เอ่อปาไปเลย ซึ่งใน turn แรกนะครับ ผมจะใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้เป็น Quick Ball นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการจับโปเกมอนใน turn แรกเนี่ยห้าเท่านะครับ ซึ่งถ้าเราแจ็คพอตเนี่ยไอบอลเนี้ยดีมากเลยนะ ถ้าไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เราก็จะเริ่มลดเลือดของเทพแล้วนะครับ ซึ่งผมจะใช้ skill ที่ทำให้ติดสถานะ effective นะครับ เห็นไหมครับ มันติดชาแล้วใช่ไหมเพื่อเมื่อแบบเวลาโปเกมอนเราติดโปเกมอนอ่ะมันติดชาใช่ไหมมันจะเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยจับง่ายขึ้นนะครับข้อหลักก็คือเลือดน้อยแล้วก็ติดสถานะนะครับ นี่แหละครับข้อหลักในการจับเทพง่ายๆนะครับ ก็คือทำให้มันเลือดน้อยแล้วก็ติดสถานะนะครับ ง่ายที่สุดโอเคเราก็ใช้ Super Fang ไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยชิบหายแล้วติดไฟเอ่ออันนี้มีโอกาสที่ไอพาชิริสุผมจะเดี้ยงก่อนได้นะครับเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย เอาจริงเราควรเตรียมอ่าไอตัวพาชิริสุเนี่ยหลายๆตัวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเอามาเปลี่ยนแล้วก็มาแทงเรื่อยๆนะครับ ยิ่งมีหลายๆตัวก็ดีนะครับ ส่วนวิธีหาเดี๋ยวผมจะบอกไว้ใต้ใต้คลิปนะครับ เอ้ยไปไว้หลังคลิปนะครับ อืมผมว่ามันน่าจะตายก่อนแน่เลย เราก็ใช้ไปเรื่อยๆให้มันเลือดน้อยที่สุดนะครับ ไม่ไหวน่าจะตายแน่เลย ผมเตรียมมาไว้ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะอาจจะตัดคลิปไปแล้วก็เพิ่มมาหลายๆตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเดียวไม่น่ารอดสำหรับโฮโอนะครับ เพราะโฮโอมันโหด เราก็จับ Ultra Ball ไปเลยครับ เราใช้ Ultra Ball จับไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง turn ที่ สิบสอง นะครับ เออ ผมจะเอาลูเกียวมาแล้วกัน มา เราจับไปเรื่อยๆ โอ้ไม่มี skill heal อีก แย่เลย อย่างนี้ผมว่าเราอาจจะตุยก่อนก็ได้นะครับ ไม่รู้จะไหวไหมเดี๋ยวเราเราจะลองจับเรื่อยๆนะครับ เราจะจับด้วย Ultra Ball ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึง turn ที่ สิบสอง นะครับ เพราะว่าเราใช้ Timer Ball ในการจับ turn แรกๆเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ซึ่งมันจะได้เอ่อไม่ มันจะได้ไม่เท่า turn ที่ สิบสอง นะ เพราะว่ามันจะ Timer Ball เหมือนที่ผมอธิบายไปตอนแรกก็คือโอกาสจับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่ง turn มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมากสุด สี่ เท่าที่ turn ที่ สิบสอง นะครับ ไม่น่าไหวนะเนี่ย ผมจับไปก่อน เฮ้ย กดผิดชิบหาย เออลูกี้ผมจะเดี้ยงแล้ว อันนี้ turn ที่ สิบสาม นะครับ เราจะเริ่มใช้ Timer Ball นะครับ หลังจากนี้เราจะใช้แต่ Timer Ball ล้วนๆเลยนะครับ เอ้า ติดแล้วเห็นไหมโอ้โหง่ายมากนะครับ ง่ายนิดเดียวเองเห็นปะไม่ยากเลย ซึ่งเทคนิคในการจับของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือเพื่อนๆเนี่ย ถ้าปั้นง่ายสุดก็คือพาชิริสุนะครับ มันปั้นง่ายมาก แล้วก็หาง่ายด้วย skill move ที่เราต้องใช้คือ Super Fang นะครับ แล้วก็ skill อีกอันหนึงเป็น skill ที่ทำให้ติด Effective นะครับ ส่วนบอลที่เราต้องใช้อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นโปเกมอนเทพธรรมดานะครับ ที่มันไม่ใช่โปเกมอนที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น Quick Ball ตามด้วย Ultra Ball แล้วก็ตามด้วย Timer Ball นะครับ ซึ่งเราจะใช้ Timer Ball ใน turn ที่ สิบสอง ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอาง่ายๆนะครับผมจะสรุปไปให้คือ turn แรกเราใช้ Quick Ball turn ที่ สอง turn ที่ สาม turn ที่ สี่ turn ที่ ห้า ถึง turn ที่ สิบเอ็ด นะครับ เราจะใช้เป็น Ultra Ball นะครับ ส่วนหลังจาก turn ที่ สิบสอง ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะใช้แต่ Timer Ball ล้วนๆเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนเนี่ยแลก Timer Ball มาเยอะๆนะครับ ส่วนโปเกมอนอีกตัวที่ผมแนะนำก็คือพาชิริสุนะครับ แนะนำว่าถ้าอยากเอาไปจับเทพชัวร์ๆหลายๆตัวนะครับ ผมแนะนำให้เต็ม หกสล็อตไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ item เป็น leftover นะครับ ซึ่งจะช่วยเด้งเลือดประหยัดให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องใช้ potion นะครับ หรือว่าใครจะไม่มี item ก็ใช้ potion แทนก็ได้ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการจับเทพนะครับ แล้วก็วิธีการหาพาชิริสุในเซิร์ฟเวอร์ Neocraft นะครับ ให้พิมพ์ p wiki แล้วก็ พิมพ์พาชิริสุเลยครับ แล้วก็ดูนะครับว่ามันเกิด biome ไหน ซึ่งโอกาสเกิดเนี่ยมันง่ายมากนะครับ ดูจาก spawn biome เนี่ยแม่งแทบจะมีทุกที่เลยนะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเจอง่ายมาก แล้วก็เป็นตัวที่ใช้จับเทพได้ดีมากเลยนะครับ ส่วนเอาจริงแล้วจำเป็นต้องใช้พาชิริสุไหมไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับว่าโปเกมอนตัวไหนมากนะครับที่มี move เป็น Super Fang นะครับ แต่ว่าผมแนะนำพาชิริสุเพราะว่ามันหาง่ายดีนะครับ แล้วก็มี move นี้แน่นอนครับ แล้วก็มี Nuzzle ด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ติดสถานะไฟช็อตนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวิชาวันนี้ที่ผมสอนไปก็เพื่อนๆสามารถเอาไปลองปรับใช้ได้นะครับ ถ้ามีข้อมูลด้านไหนผิดพลาดไปผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนละกันไหนๆคลิปนี้เราก็จับเทพแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะสุ่มแจกสำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงเวลานี้นะครับ ซึ่งผมจะแจกเป็นอ่าเอาเป็นอะไรนะเอาเป็น Master Ball ละครับละกันนะครับ ผมจะแจกเป็น Master Ball หนึ่งลูกนะครับ สุ่มแจกนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ชื่อในเกมของตัวเองในเซิร์ฟเวอร์ pixelmon neocraft ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มให้แล้วก็แจกให้ทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะประกาศทีนะครับว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อ่ะ อ้าว เพื่อนๆจะไม่ไปกันอีกเหรอครับ มา เดี๋ยวผมจะจับให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นที่ผมจะมาจับให้ดูคือ Arceus นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะจับไหวหรือเปล่านะ แต่จะลองจับให้ดูนะครับ โดยที่เราจะใช้เทคนิคเดิมที่เราบอกผมบอกไปข้างต้นเมื่อต้นคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังดูถึงตอนนี้นะครับ อันนี้เป็นโบนัสพิเศษนะครับ ซึ่งผมจะแถมให้ เพราะว่าเดี๋ยวจะลองจับตัวอื่นให้ดูที่ไม่ใช่โฮโอแล้วก็ลูเกียนะครับ เพราะว่าเพื่อนบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยเฮ้ยสองตัวนี้มันจับง่ายอยู่แล้วเปล่าวะอะไรอย่างนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองจับ Arceus ให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องอาจจะต้องเตรียม potion มานิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ Arceus ตัวแรกของ Pixelmon Neocraft นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองจับให้ดูนะ แบบว่าเราใช้เทคนิคของผมจับเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะจับไหวหรือเปล่า ขั้นแรกเนี่ยเราใช้พาชิริสุกันนะครับ ไป ไม่รู้ว่าเราจะสามารถทำให้ Arceus เนี่ยติด Effective ได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Nuzzle ดูนะ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องโปเกมอนมากนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันติดช็อตแล้วนะครับ พอติดช็อตเนี่ยเราจะใช้เป็นอ่า skill Super Fang เรื่อยๆนะครับ เพื่อลดเลือดของอ่าเทพให้ได้มากที่สุดนะครับ ยิ่งเลือดน้อยเนี่ยโอกาสจับเรายิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ เอ้าชิบหายผมลืมไปนะครับ เราไม่ได้ใช้ Quick Ball ใน turn แรกนะครับ เอาจริงเราควรใช้ Quick Ball ใน turn แรกก่อนนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ มันแค่ turn เดียวเองนะครับ ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่ามันจับไม่ติดหรอกมั้ง Quick Ball ลูกเดียวอ่ะ ใครจะไปโชคดีขนาดนั้น โอเคครับ ตอนนี้มันเหลือสามเปอร์ เอ้ย เอาเฮ้ย มันมี skill heal นะครับ เดี๋ยวผมต้องซัดไปเรื่อยๆนะ เอาให้ skill heal มันหมดก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเตรียมพาชิริสุมาเป็นหกช่องอะ่ะ มันน่าจะ heal ไม่ขึ้นหรอกมั้ง โอเค เราก็ทำให้เลือดเหลือน้อยประมาณนี้ครับ ใช้ทีหนึ่งนั่น เฮ้ย เอาติดอะไรวะเอามันใช้ Extreme Speed นะ โอเค ต่อไปเราจะเริ่มจับกันเลยนะครับ ตอนนี้เป็น turn ที่ สิบสองนะครับ ถ้าเราลดเลื่อนไปเรื่อยๆเราก็ใช้แค่ Tower Ball เลยนะครับ เพราะว่าเป็น turn ที่ สิบสองละเราจะเพิ่มโอกาสจับมากขึ้น ถ้าเป็น turn ที่ สิบสอง ขึ้นไปนะครับ มา เดี๋ยวผมจะอาจจะต้องเร่งเวลาคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะจับนานน่าดูนะครับ เราก็ใช้ Timer Ball เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเอาจริงนะครับ ถ้าระดับ Arceus นี่เพื่อนๆคงไม่ต้องมาใช้เทคนิคอะไรอย่างนี้จับหรอกครับ ผมว่าเอา Master Ball จับเถอะง่ายสุดจริงๆเลยนะครับ ไปจับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องเร่งเวลาเลยคลิปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเราจับติดนะครับ บ๊ายบาย จับติดแล้วนะครับทุกคน ดูผมไม่ใช้ Master Ball นะครับ ผมใช้เทคนิคการจับแบบนี้นะครับ เป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วว่ามันไม่จำเป็นก็ได้นะครับสำหรับ ไอ้พวก Master Ball เนี่ยเราเราใช้แค่บอลพวกนี้จับก็ได้นะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาเซิร์ฟเวอร์ดีๆเล่นนะครับ ผมขอแนะนำเซิร์ฟเวอร์ pixelmon neocraft นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่ทันสมัยแล้วก็ระบบ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ clean มากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยใส่ใจผู้เล่นมากครับอ่าก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ pixelmon neocraft ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากรู้อะไรก็สามารถมาถามผมในเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ผมคอยดูแล support เกือบตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็อ่าสำหรับผู้เล่นเอ่อ pixelmon neocraft นะครับสำหรับเอ่อพวกบอลเนี่ยมันหาจากไหนใช่ไหมครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่ online reward แล้วก็รับของรางวัลพวกนี้นะครับ มันจะมีไอเทมที่ชื่อว่าแลกบอลนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปแลกได้ที่โปเกช็อปของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือว่ามาโปเกช็อปตรงนี้ โอ๊ย นี่ครับ แล้วก็วิ่งมาข้างหน้านี้เลย แล้วก็นี่ครับ เราก็มาซื้อบอลตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาแลกบอลเนี่ยมาซื้อนะครับ เทคนิคการจับเทพของผมก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นไงล่ะเพื่อนๆ มันไม่จำเป็นต้องใช้ Master Ball ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็ประหยัด Master Ball ไปหลายลูกเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ